สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนเวียดนามทึ่งทีมชาติไทยตามหานิโคลัสมิเกลสันรายที่2จนเจอ ซัดนิวนะครับสื่อของเวียดนามรายงานมาว่าทีมชาติไทยทำในสิ่งที่สุดทึ่งเจอฟูลแบ็กรายใหม่ต่อจากนิโคลัสมิเกลสัน สื่อเวียดนามเปิดเผยนะครับว่านิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็ก ขวาจากโอบีโอเนเซ่ลีกสูงสุดของเดนมาร์กแสดงเห็นแล้วว่าเขามีส่วนสำคัญในการยกระดับของทีมชาติไทย ได้มากขนาดไหนนะครับโดยสื่อเวียดนามระบุว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือว่า FAT สร้างสิ่งที่สุดเซอร์ไพรส์ต่อแฟนบอลด้วยการประกาศเรียกตัวกานิแย่ กองหลังดาวรุ่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากสโมสรลียงเข้าร่วมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเพื่อสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ประเทศกาตาร์ รายงานจากสื่อเวียดนามระบุว่ากานิเย่กลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะไทยในต่างแดนที่รับการเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดอยู่ 23 ปีต่อจากนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ กานิยานะครับในวัย 18 ปีโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นกับทีมลียงชุดอยู่ 19 ปีโดยทำไปถึง 6 ประตูจากการลงเล่น 21 เกมในฤดูกาลนี้นอกจากจะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วนะฮะเขาก็ยังสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คแบ็คซ้ายและมิดฟิลด์ ปีกซ้ายได้อีกด้วยนะครับ ทีมชาติไทยชุดU23 ปีเป้าหมายในการเข้ารอบรองชนะเลิศของศึกชิงแชมป์เอเชียU23 ปีให้ได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการคว้าตั๋วไปเล่น ศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสปี 2024 นะครับ สื่อเวียดนามออกมานะครับ งงพ่อได้ยังไงครับ งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ จิ๊กซอว์สำคัญนะครับทีมชาติไทยบุกเยือนทีมชาติจีน คราวนี้เท่านั้นสืบทอดตำแหน่งธีราทร หลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะฮะพ่ายกับเกาหลีใต้ไป3-0 ในศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียที่ผ่านมาทั้งที่ช่วงเริ่มต้นเกมทัพช้างศึกสามารถคุมเกมการเล่นได้ตามแบบแผนของมาซาทาดะอิชิอิต่อกรเกาหลีใต้ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับธีราทรบุญมาทันได้รับบาดเจ็บและนิโคลัสมิโคสันที่กำลังทำผลงานได้ดีทางฝั่งขวาเนื่องจากมาซาทาดะอิชิอิมีแบ็กซ้ายอยู่ในทีมเพียงแค่คนเดียวก็คือธีราทรบุญมาทัน นิโคลัสมิโคสันถูกโยกไปยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายจำเป็นแทนธีราทรบุญมาทันที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในทันทีจากนั้นลูกเกมทางริมเส้นของไทยก็เปลี่ยนไปนะครับ โดยทางการแก้ไขทางฝั่งซ้ายที่มาซาดะอิชิอิอาจจะต้องเร่งจัดการอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกเยือนทีมชาติจีนอาจจะต้องเร่งทับทามเอลิคลาวฟูลแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนจากลีกสูงสุดของเดนมาร์กเข้าสู่ทีมโดยด่วนซึ่งหากทัพช้างศึกมีเอลิคลาวอยู่ภายในทีมหากเจอสถานการณ์เช่นนี้อิชิอิไม่จำเป็นที่จะต้องโยกนิโคลัสมิเคลสันไปเล่นฝั่งซ้าย ถึงแม้ ลูกโซ่นะครับยืนซ้ายได้และเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแต่สำหรับทัพช้างศึกแล้ว เขาเหมาะที่จะยืนทางฝั่งขวามากที่สุดนะครับ คนที่จะเป็นตัวแทนธีราทรบุญมาทันได้จริงๆในการดวลกับทีมระดับท็อปของเอเชียณตอนนี้ก็คงจะมีแต่เอริกคาวเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญตอนนี้เอริกคาวยังไม่มีชื่อติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่โอกาสสำคัญนี้มาซาดะอิจิอิจำเป็นต้องรีบคว้าเอาไว้โดยด่วนนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับต้องให้ท่านมาดามแป้งไปคุยนะครับถึงจะ ได้ตัวมานะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะเข้าตายอิชิอิสี่อาวุธลับทีมชาติไทยบุกเยือนทีมชาติจีน เห็นด้วยหรือไม่ มาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเต็มนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะฮะบุกเยือนทีมชาติจีนแมตช์ชี้ชะตาคัพบอลโลกโซนเอเชีย ในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ซึ่งทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะได้สถานเดียวนะครับเพื่อโอกาสเข้ารอบที่ 3 ในศึกคัพบอลโลกโซนเอเชีย โดย 4 แข้งอาวุธลับที่ทีมชาติไทยบุกเยือนจีนมีดังนี้ เราเริ่มต้นคนแรกนะครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอดีตห้องเครื่องเลสเตอร์ซิตี้ชุดU23 ปีคืนร่างทองจัดไป1แอสซิสต์อย่างเหนือชั้นในเกมลีกล่าสุด เล่นให้กับเมืองทองแถมยังทำสถิติสุดทึ่งอีกด้วยนะครับ ส่วนคนที่2นะครับนั่นก็คือโจนาธานเข็มดีประกันหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูงถึง190 เซนติเมตรมีส่วนสำคัญพาต้นสกัดราชบุรี FC ไร้พ่ายติดต่อกันถึง7เกม พาทีมชนะไปถึง6เกมมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมไทยลีกถึง4ครั้งติดต่อกันพาทีมเก็บคลีนชีทได้มากถึง6เกมนะฮะ แต่พลาดมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ดวลกับเกาหลีใต้ทั้ง2นัดที่ผ่านมาไปอย่างน่าเสียดาย คนที่3นะครับนั่นก็คือธีรศิลป์แดงดา อีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยเสียดายน่าจะมีชื่อติดทีม ชาติไทยพบเกาหลีใต้แต่ตอนนั้น พี่มุ้ยเรายังเจ็บอยู่นะครับซึ่งมุ้ยธีรศิลป์แดงดาตอนนี้ เพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วโดยเกมบุกเยือนทีมชาติจีนไม่พลาดแน่ที่จะมีชื่อกองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยรายนี้ลงเล่นอย่างแน่นอน ก็ขอให้อย่าบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับเขาสามารถเปลี่ยนทุกจังหวะให้เป็นชัยชนะของทีมได้อย่างสุดยอดนะครับ ส่วนคนที่4ก็คือกวินธรรมสัจจนนท์ ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่มีลุ้นกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งนับตั้งแต่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามยืนเป็นตัวจริงกับเมืองทอง กวินบินได้สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องโดยพาทีมเมืองทองไร้พ่าย5เกมติดต่อกันนะครับ โดยเจ้าต่อนะฮะ ก็ทำสถิติเป็นผู้รักษาประตูที่มีค่าเฉลี่ยการเซฟสูงสุดในไทยลีกมากถึง 85.19% เลยทีเดียวนะครับ แต่ก็คงจะยากหน่อยที่จะเบียดเป็นมือหนึ่งนะครับเพราะว่าปฏิวัติคำไหมนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม นะฮะ ซึ่งก็ตรงนี้แฟนบอลชาวไทยน่าจะยกให้ปฏิวัติคำไหมเป็นมือหนึ่งนะครับ เราปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะครับเอเชียทึ่งนะฮะจับดาวรุ่งไทยขึ้นหน้าหนึ่งเตรียมสะเทือนเอเชีย สะเทือนอีกแล้วจักแม่นสะเทือนหยังสะเทือนคักสะเทือนแน่แถบพ่อแม่พี่น้อง ทำเอาแฟนๆบอลเอเชียฮือฮานะครับหลังจากที่ AFC เอเชียครับช่องทางอย่างเป็นทางการของสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า AFC ได้ขึ้นหน้าหนึ่งสุพนัทเหมือนตากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยโดยใส่แคปชั่นถึงสุพนัทจากการแข่งขันชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2020 ถึง 2024 นักเตะดาวรุ่งจากประเทศไทยสุพนัทเหมือนตา จากการขึ้นหน้าหนึ่งนะทำเอาแฟนๆ ชาวเอเชียต่างทึ่งว่าสุพนัทยังเป็นดาวรุ่งอยู่เหรอปกติเห็นแต่ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมชาติไทยของเราไม่คิดว่ายังเป็นนักเตะดาวรุ่ง แต่นี่สุพนัทเหมือนตานะครับปัจจุบันเพียงแค่อายุ21 ปีเท่านั้นเองนะจ๊ะ แต่เก่งเกินวัยก็เลยได้ลงเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นนักเตะแกนหลักให้กับทีมชาติไทยทุกรุ่นทุกชุดนะครับท่านผู้ชมโดยมักจะถูกเรียกตัวเล่นข้ามรุ่นอยู่เสมอซึ่งสุพนัทเหมือนตาจะเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดลุยศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 นะครับที่ประเทศกาตาร์ ก็ทีมชาติไทยของเราอยู่กลุ่ม C นะฮะร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียอิรักและตาจิกิสถานนะครับเป้าหมายก็คือ ชิงตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 รอบสุดท้ายซึ่งเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสให้ได้ต่อไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของ วันที่ 3 เมษายนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ